เหตุที่เป็นโรคไตที่ทำให้เป็นโรคไตเยอะๆคือเบาหวานรองลงมาก็คือความดันโลหิตสูง สัมพันธ์กับอายุด้วยนะคะโรคอ้วน ภาวะไขมันในเลือดสูง แล้วก็พฤติกรรมสูบบุหรี่ อันนี้ส่งเสริมให้เป็นโรคไตมากขึ้น วัตถุประสงค์ที่ทำก็คือเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับ คัดกรองภาวะแทรกซ้อนประจำปีนะคะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงอะว่าคนไหนได้รับการคัดกรองหรือไม่ได้รับคัดกรองภาวะแทรกซ้อน เราก็มีฐานข้อมูลนะคะของจังหวัดราชบุรีคือ เอช ดี ซี อันนี้มาดูแนวทางที่เราจะชะลอไตว่าเราจะทำยังไง ชะลอแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนไหนชะลอสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เรามีมาตรฐานของโรงพยาบาลราชบุรีนะคะ ที่เรียกว่า Critical Practice Guideline ซี พี จี นะคะ คือเขากำหนดว่า คนไข้เบาหวานความดัน ต้องได้รับการเจาะแล้วก็จุ่ม เจาะอะไรจุ่มอะไรทราบไหมคะ เจาะเลือดค่ะ เจาะเลือดประจำปี แล้วก็จุ่มนี่คือใช้ไมโครแอลบูมินจุ่มปัสสาวะ ซึ่งอพอจุ่มแล้วอ่ะมันจะเข้าเครื่องอ่านออกมาว่าเป็นระดับไหนนะคะ เออโรงพยาบาลราชบุรีให้ให้ความสำคัญว่าถ้าระดับ เจาะเลือดนะคะ ระดับ สาม บี ต้องส่งเข้าพบแพทย์อายุรกรรม แล้วก็เจาะจุ่มจุ่มยูรินเนี่ยค่ะ ถ้าผลผลลบเนี่ยให้ดูแลต่อเนื่องในในชุมชนได้ ถ้าเกิดเป็นผลบวก มันก็จะมีค่า สามสิบถึงสามร้อย หรือมากกว่า สามร้อย เนี่ยให้ส่งอายุรแพทย์ อันนี้นะคะ เราคิดว่าถ้าเราตรวจเราตรวจคนไข้ครบ แล้วก็ จุ่มตรวจปัสสาวะครบ เราก็จะคัดกรองคนไข้โรคไตได้ คนไหนที่ยังไม่มีภาวะเสี่ยง เราก็ดูแลในมือ ถ้าคนไหนที่มีภาวะเสี่ยง เราก็ส่งอายุรแพทย์ ถ้าเข้าข่ายที่ว่าจะป่วย แล้วก็พบแพทย์เฉพาะทางนะคะ ซึ่งเขาให้ไกด์ไลน์ แล้วก็แนวทางติดต่อไว้แล้ว ทีนี้ผลสำเร็จผลที่คาดว่าจะได้ คือ ประชาชนในชุมชนของตำบลเราเนี่ยค่ะ ไม่เป็นโรคไตเพิ่มขึ้น ซึ่งดูได้จาก เอช ดี ซี ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เรียนท่านอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาววรณิชาจันทาธรนะคะ มาจากจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ อยู่กองการศึกษานะคะ พัฒนาเด็กปฐมวัย ใส่ใจผู้สูงอายุ ดูแลการศึกษา ส่งเสริมกีฬาในชุมชนค่ะ โครงการที่นำนำเสนอในวันนี้คือส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยโดยให้ผู้สูงอายุมีส่วนร่วมนะคะเนื่องจาก ที่สำนักงานจะมีโรงเรียนผู้สูงอายุ ซึ่งมาจัดตั้งที่สำนักงานนะคะแล้วก็จะมีศูนย์เด็กภายในอบต.ของเราด้วยนะคะจึงเห็นว่า เด็กนั้นมีความสำคัญ และ การพัฒนาเด็กนั้น จะต้องมีทุกคนมีส่วนร่วมนะคะตั้งแต่ผู้บริหารผู้นำชุมชน ประชาชนครูผู้ปกครองนะคะ ซึ่งทุกภาคส่วนถ้าให้ความร่วมมือกันด้วยดี จะเป็นการ พัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพนะคะจะส่งผลที่ดีในชุมชนของเรานะคะจะทำให้ชุมชนเข้มแข็ง วัตถุประสงค์คือเพื่อให้เด็กได้รับการดูแลเอาใจใส่จากผู้ใหญ่ในชุมชนนะคะ สอง จะช่วยสร้างบรรยากาศในการเรียนที่อบอุ่นเป็นกันเอง สาม ส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ระหว่างเด็กและคนในชุมชน ว่าการวิเคราะห์ปัญหานะคะในหน่วยงานจะมีบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัยนั้นจะมีน้อยนะคะ ซึ่งเรามองว่าผู้สูงอายุมีความรู้ความสามารถและมีปราชญ์ชาวบ้านอยู่ในชุมชนของเราเองนะคะซึ่งท่านจะมีวัฒนธรรมและมีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่จะสามารถมาให้ความรู้ ให้กับคนรุ่นใหม่ได้ ผลที่คาดหวังว่าจะเกิดกับ โครงการที่ได้จัดขึ้นนะคะจะช่วยส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ระหว่างเด็กและคนในชุมชน และผู้ปกครองในชุมชนจะให้ความร่วมมือ ในการจัดกิจกรรม จะช่วยลดค่าใช้จ่ายต่างๆด้านบุคลากรและสิ่งที่จะนำมาใช้ก็จะเป็นวัสดุในชุมชนค่ะ งบประมาณที่ที่ได้มาจะเป็นงบประมาณในส่วนของอบต.นะคะที่จะส่งเสริม และพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขอบคุณค่ะ
เรียนท่านอาจารย์และสวัสดีผู้เข้าอบรมทุกท่านนะคะ วันนี้มันจะมาเสนอโครงการนะคะการบริหารการเบิกจ่ายเงินด้วยระบบบัญชีคอมพิวเตอร์นะคะ เอ่อใครๆรู้จักระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ไหมคะ มีใครเคยใช้ไหมคะ ก็คือ อี แอล เอ เอส นะคะ ต่อไประบบนี้ค่ะก็คือเขาจะมีโปรแกรม ที่สามารถรองรับ การใช้งานเป็นในรูปแบบใหม่ค่ะก็คือจะเป็น New แอล เอ เอส เข้ามาใช้ในระบบ เพื่อที่จะ สามารถให้ หน่วยงานภายใต้ภายใต้สังกัดอะค่ะคือเข้ามาใช้โปรแกรมนี้เพื่อใช้ในการเบิกจ่ายเงิน เพื่อจะให้มีระบบการเบิกจ่ายเงินที่มีประสิทธิภาพ สามารถนำไปใช้ได้รวดเร็วข้อมูล แล้วก็มีมีความสะดวกในสบายในการให้สตงเข้ามาตรวจสอบ คือสตงเดี๋ยวนี้เขาก็ เออ
เกินนาทีเกินไปเยอะ
เขาก็
สมพงษ์หกนาที
เขาก็จะ เอ่อเน้นเน้นอบตเป็นส่วนใหญ่อะค่ะ เพราะว่าตามหน้าที่อบตก็จะมีการบริหารที่เป็นอิสระ
ไม่ได้เลยเรา
เอ่อเอ่อปัญหาของการเบิกจ่ายนะคะเจ้าหน้าที่ที่ว่าเกี่ยวกับการเบิกจ่ายคือยังขาดความรู้ความสามารถในการเบิกจ่ายเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินเดี๋ยวไปนั่ง จะบ้าตาย
คือขั้นตอนในการปฏิบัติเนี่ยมันมี
พี่เมื่อกี้นี้พี่เบิร์ดโทรมา
ในระบบกีฬาเอเนี่ยมีขั้นตอนที่ค่อนข้างซับซ้อนค่ะ
เราก็เลยไปโทรหาพี่เบิร์ด พี่เบิร์ดกับพี่สุรพงศ์พี่สุรพงศ์เครียดว่า
ก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ย จะต้องมีการเรียนรู้มีความเข้าใจ
ไม่สามารถจะเบิกจ่ายเงินให้น้องปีใหม่ได้
มีการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในระบบอี
บอกพี่พงศ์พี่พี่อย่าเพิ่งกังวลเพราะว่า
อาร์ เอส เนี่ย
เออมันมันมีทางออกมัน
ให้มี ให้มีความเชี่ยวชาญ
ไม่อยากอนุคุย
บางอย่างก็คือขั้นตอนมันมีความซับซ้อนนะคะคือเราต้องมีการอบรมขั้นตอนบางขั้นตอนอ่ะก็คือ
ช็อกผมพี่เบิร์ดเรา เราต้อง ฮะ เปลี่ยนครับ
เวลาเราเลือกรายการอะไรเงี้ยค่ะก็คือ
ผมคืนเขาไปแล้ว ผมใส่ไม่ได้ผมเลยให้หนุ่ยไป
เราจะ บางทีอาจจะเลือกรายการที่ผิดทั้งๆที่ยอดเงินอ่ะมันตรงกัน
เสื้อผมอะผมได้เอ็กซ์ แอล แล้วคราวเนี้ยเอ้ยไม่ L แล้วผมใส่ไม่ได้
อันนี้ก็จะเกิดปัญหาแล้วค่ะ
ผมก็เลยให้ให้เพื่อน
บางทีเอ่อผู้จัดทำฎีกาเนี่ยก็คือเอ่อยอดเงินไม่ตรงกัน อ้าว อันนี้หายไปไหน
อ๋อผมผมไม่ไม่ต้องลงชื่อ
แต่แต่ หนูหนูเป็นการเงินใช่ไหมก็ต้องเข้าไปตรวจสอบ
เพราะว่าน้องมันรู้แล้วว่าผมมาคืนเสื้อไปแล้วมันอยู่ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของคนที่เอามาใส่
เอ่อขั้นตอนนี้อ๋อพี่ทำผิดนะคะ อันเนี้ย เอ่อยอดเงินมันตรงกัน
แล้วก็
แต่ว่าคุณคุณเลือกอีกอีกรายการหนึ่งเนี่ยซึ่งมันเป็นยอดที่มันตรงกันก็เลยทำให้มีข้อผิดพลาดนะคะ
ผมมาสั่งไซส์ เอ็กซ์แอล แล้วมันได้ไซส์ L มา
อันนี้
นั่นน่ะสิผมผมบอก
เอ่อกระบวนการแก้ไขนะคะ ก็คือจัดให้มีเอ่อ
นะครับ
ร่วมประชุมกัน
ผมต้องไปลงชื่อด้วยใช่ไหม
เอ่อปรึกษาหารือกันหาแนวทางแก้ไขในการ จัดทำบัญชีระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ให้มีประสิทธิภาพ หน่วยตรวจสอบจะได้ตรวจสอบแล้วเอ่อมีความถูกต้องปลอดภัยกันทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เรียนท่านอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาทุกท่านนะคะ ดิฉันวัชริตานิชไหนนักทรัพย์ชำนาญนักทรัพย์พยากรณ์บุคคลชำนาญการพิเศษ สังกัดอบตบึงบะทู จังหวัดนคร